สวัสดีค่ะอราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์เป็นธาตุดินนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยได้ The World ก็หมายถึงว่าเป็นคนที่อาจจะเดินทางบ่อย จะหมุนเวียนในเรื่องของความเจริญความรุ่งเรืองความตื่นเต้นความเศร้าความหมองสว่างทั้งมืดการทำอะไรทั้งถูกผิดคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันหมุนเวียนอยู่ในตัวคุณเนี่ยชาวมังกรท่านนี้นะคะอยากมีอิสระหรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยให้มันจบจบสักที สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบนั้นได้ Emperor คือลักษณะท่าทางของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นคนดูนิ่งๆดูดุดุมีความเป็นพ่อสูงอะหรือไม่ก็เป็นคนที่ดูแลหรือปกป้องคนอื่น คือภายนอกดูตรงๆแข็งๆทื่อๆนะไม่อ่อนหวานนะแต่ว่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีความเมตตามีการช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วก็มีความอ่อนโยน ตรงเนี้ยไม่ได้เอาออกมาเพราะว่าด้วยหน้าที่แล้วก็การงานของเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาทำตัวเป็นแบบอ่อนๆได้อะไรเงี้ยมันจะต้องทำยืนแบบแข็งนิ่ง แล้วก็ทำดุทำแบบมาดเก่งๆ การท้าทาย การทำอะไรแล้วฉันจะต้องประสบความสำเร็จนะ ฉันจะต้องไปถึงจุดมุ่งหมายของฉันให้ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ คือความตั้งใจที่เต็มร้อยนั่นเอง แล้วมันสามารถทำได้ไหมล่ะทำได้สิคะทำไมมันจะทำไม่ได้ล่ะ ตนเป็น the world ไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว คือการเดินทางอย่าให้มันอยู่กับที่กันแล้วกัน ฉันพร้อมบวกพร้อมลุยเสมอ ฉันทำได้ ฉันสู้ เนี่ย ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวัง10ดาบนะแหมฉันเห็นอนาคตที่สดใสเลยอะแสงสว่างเนี่ยมันส่องมาแล้วจากปลายฟ้าเนี่ยก็หมายถึงว่าได้เห็นสิ่งที่มันกำลังจะจบลง คือเราต้องทนหลาย ๆ อย่างที่มันอึดอัดกับคน หรือว่าแก้ไขเรื่องคนจะจบเสียทีทำอะไรกันก็แล้วแต่เขาไม่ได้เกี่ยวเขาไม่ได้ยุ่งด้วยเขาไม่ได้ไปหักหลังใคร จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อไป ให้มันเกิดการพัฒนาขึ้นโลกจะได้สดใสเสียทีต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยเดท10 ปีถึง 20 ปีนะคะมีการจบสิ้นการเปลี่ยนแปลงสภาพเพื่อเริ่มต้นใหม่จบแล้วดี หมายถึงว่ามันมีทิศทางของการเจริญเติบโต ไม่คิดเลยว่ามันจะผ่านไปได้แต่มันเติบโตขึ้นมาแล้ว เริ่มสิ่งที่มีคุณค่านะคะ แล้วต่อมาไม่นานนะ3 เดือนถึง 1 ปีได้9ไม้เท้ามานะคะ ตัว9ไม้เท้าเนี่ยคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่สูงมากนะคะ มีความรู้ที่จะดำเนินชีวิตทุกๆอย่างเลย ลุยต่อไม่ย่อท้อสู้เหมือนกัน รู้เหมือนกันอะว่าจะปรับหรือจะแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยได้อย่างไร ประสบการณ์ที่คุณผ่านมาเนี่ยคุณจะนำมาใช้งานตรงนี้เพื่อให้เกิดความผิดพลาดเนี่ยน้อยที่สุด คุณมีการรอโอกาส แล้วก็รอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อที่จะหาจังหวะนั้นเนี่ยทำที่มันเกิดประโยชน์ที่สูงสุดจะไม่ทำให้เกิดการผิดพลาดในชีวิตคุณอีกเพราะว่าคุณเจอมาหลายทางแล้วไงฮะคุณจะสู้มันต่อไปคุณจะไม่ยอมหยุดคุณจะรู้จังหวะมันว่าตอนนี้คุณควรจะออกหรือคุณไม่ควรจะออกนะคะเห็นอยู่ว่ามีแสงทองแต่ยังหันไม่ได้เพราะมันยังต้องสู้อยู่ข้างหน้าถ้าฉันหันไปเนี่ยจะมีอะไรมาหาฉันบ้างฉันยังไม่สามารถที่จะหันไปได้แต่วันนี้เป็นไงคะเป็น The World ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมาแล้วเนี่ยคุณผ่านมาด้วยสติคุณผ่านมาด้วยปัญญาผ่านมาด้วยการแก้ไขและรอจังหวะและรอโอกาสไม่ตัดสินใจโดยเพลียงพล้ำเด็ดขาดจะรอก่อนเนี่ยค่ะคนฉลาดต้องเป็นเช่นนี้นะคะถึงมันจะลำบากหน่อยเรียกว่าอดทนอดกลั้นและประสบการณ์ของฉันเหมือนกันจัดการได้หมดอะประสบการณ์มันสูงก้าวไม้เท้าเนี่ยคืออยู่ในกรอบมาเนี่ยคืออยู่ในการโดนจำกัดหรือว่าอยู่ในช่องเนี้ยมันนานจนรู้จังหวะและรู้โอกาสแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะได้ราชินีดาบคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นผู้นำแล้วก็มีความคิดที่เด็ดเดี่ยวประสบการณ์มากเลยทำให้คุณเนี่ยเฉียบแหลมทุกด้านเลยนะคะแล้วก็ต้องรู้จริงด้วยนะไม่ใช่ไม่รู้จริงเพราะว่าคุณเป็นคนฉลาดรอบคอบถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไม่ได้ข้อสรุปคุณจะไม่ตัดสินใจมันลงไปเด็ดขาดเพราะว่ากลัวความผิดพลาดไม่อยากแก้ไขฉันอยากจะทำอะไรแล้วแต่ไม่ต้องมานั่งแก้ไขอีกถ้าฉันตัดสินใจเข้าไปแล้วนั่นหมายถึงว่ามันต้องถูกสถานเดียวมันจะไม่มีการผิดเด็ดขาดเพราะตัว The Emperor เข้ามากระทบไงฮะการที่มองอะไรแล้วมันขาดอ่ะมันจะอยู่กับชาวมังกรคนนี้นะคือจะไม่ยอมให้กลับไปอยู่ในสภาวะเดิมๆอีกแล้วช้าสักนิดไม่เป็นไรไม่ต้องเร็วปรูดปราดแต่มันชัวร์เขารอได้ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรขอเหตุและผลแล้วก็ความมั่นใจเขาถึงจะกล้าที่จะตัดสินใจแล้วตัดสินใจถูกไหมล่ะก็ดูไพ่ได้เลยทำไมจะไม่ถูกอะฮะเห็นไหมฮะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามารอคุณทั้งนั้นเลยอะชาวราศีมังกรราชดีใจด้วยนะคะว่าคุณเนี่ยสามารถจะนำประสบการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยเอามาใช้ในวันนี้ได้อย่างมีประสิทธิผลมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะปัญหาที่อยากจะแก้ไขเนี่ยได้3เหรียญการประชุมการวางแผนการหารือร่วมกันพูดคุยและปรับแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องการงานการเงินหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบดูแลอยู่เพื่อให้เกิดความมั่นคงเจริญเติบโตอีกเนี่ยมันสามารถที่จะพุ่งไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ได้เนี่ยคุณกำลังแก้ไขในสิ่งที่มันจะทำไม่ได้ให้มันทำได้ฮะตัว8เหรียญเนี่ยนะคะคุณตั้งใจทำงานและสร้างความมั่นคงเป็นอย่างมากตกผลึกเรียบร้อยแล้วคุณจะตั้งหน้าตั้งตามุมานะทำมันด้วยความอดทนเลยนะคะทำมันเพราะว่าคุณเนี่ยรักงานนี้มากๆเลยใส่ความตั้งใจของคุณเกินร้อยไปเลยในนี้มันตั้งหน้าตั้งตาขมักเขม้นทำเลยทำสิ่งที่มันมั่นคงเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำงานเนี้ยออกมาสำเร็จนั้นยอมทุ่มเพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตแล้วล่ะงั้นคุณแก้ไขได้ถูกต้องเลยค่ะคุณทุ่มไปเลยค่ะมันไม่ผิดพลาดเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจเนี่ยค่ะมันก็คือ The Empress ตัว The Empress เนี่ยก็หมายถึงผู้ให้คืออันเนี้ยนะคะต้องบอกเลยว่าเขาคิดดีเขาคิดที่จะให้คนทั่วไปเลยทำอะไรก็แล้วแต่มีการต่อยอดมีการก้าวหน้ามีการกระฉับกระเฉงว่องไวไปเสียหมดแล้วจะมีแต่ความสดใสไปโดยอัตโนมัติหมดแล้วค่ะทุกต่อไปนะคะใบสรุปสุดท้ายเลยคือได้1ถ้วยมากิจการต่างๆการเจริญเติบโตคือมันมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดี แล้วทุกคนเนี่ยจะขยันทำมาหากินใฝ่รู้ใฝ่เรียนอะไรที่ไม่ดีคนไทยจะไม่สนใจมองมันเลย แล้วรู้สึกเป็นขยะด้วยซ้ำไปเพราะเขาจะไม่มายุ่งสิ่งที่มันทำให้เขาจิตมัวหมองเขาจะไม่สนใจแล้วเพราะเขารู้หมดแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรเงี้ยสู้เดินไปสู่สิ่งที่ชีวิตเขาดีขึ้นดีกว่าเขาจะไปทำอนาคตของเขาให้มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองด้วยสิ่งที่คุณให้และสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณลงมือทำจริงจังแก้ไขจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันจะพาคุณไปสู่วันข้างหน้าที่คุณจะได้เห็นลูกหลานหรือว่าพี่น้องคุณเนี่ยได้เจริญเติบโตแล้วก็ได้มีอยู่มีกินคำใดในคลิปนะถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ราทาโร่ด้วยกราบขอบพระคุณนะคะ